ฝึกฮายอเป็นทำนองและสำเนียงสูเราะฮฺอัศศอฟฟาตอายะห์ที่ 45 ถึงอายะห์ที่ 51 ฮายอเป็นทำนองยายูตอลิฟตอฟาฟูอินอาลามยาไลฮามิมฮิมบาบิกะฮมซะกะซีนมิมซิมมิมนุมิมมิมมิม عين يا عين يطاف عليهم بكأس من معين با يا باي ضل ألف ضام زاء لام ذا لذ ذا ذا تا لام تل لام شل شن شراري با يمينون بيضاء لذة للشاربين لام ألف لا فيا فيها ألف ها جن واو غو لام واو لو واو لام ألف لا ميم هم عين نون عنها ألف ها يا نون يون زي زا فا واو فونون لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. وهو عين عند دم هاميم قاف قاصاص را را تا طا طن طا را طر فا في عين يا عين نون وعندهم قاصرات الطرف عين كاف كا همزة نون أن نون ها نون هن نون با يا باي ضاد ميم ضم ميم كاف مك نون واو نون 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 كأنهن بيض مكنون فا فا همزة قاف أق بابا لام لام با عين با ضاد ها ميم هم عين ع لام لا با عين با ض جضي يا تا تا سين ألف سا همزة أ لام واو نون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قاف ألف قا لام لام قاف ألف قا همزة لام ميم لم ميم نون من ها ميم هم همزة نون إن نون ياني كاف ألف كا نون لام يالي قاف قا را يا ري نون نون. قال قائل منهم إني كان لي قرين อายอเป็นสำเนียงยาอยู่สั้นๆนะครับตัวยายิ้มเชนยาที่กลางลิ้นสั้นนะครับโตตัวตอปลายลิ้นแต่โคนฟันบนตั้งหนาตั้งอ้วนตอลีฟตอยาวสองนะครับแฟฟูตัวฟ้าปลายฟันบนคริฟีปากล่างด้านในตรงนี้มันเปียกๆอ่านสั้นนะครับไอ้นาตัวนี้ลำคอส่วนกลางลามยาไลบุญยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟารานุ่มนวลนะครับตัวลามปลายลิ้นและหลังลิ้นนะครับปลายลิ้นจรดนะครับเพดานบนนะครับจรดกลางเหงือกนะครับนะปลายลิ้นจรดกลางเหงือกนะครับนี่นะอะไรลามนะครับและก็ตัวลามมีลักษณะพิเศษก็คือตะแคงลิ้นพร้อมเสียงลามยาไลบุญยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟานุ่มฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกฮามีมฮิมมีมตาเจกบะอิซฮาชฟาวีอ่านให้ชัดอิคฟาชฟาวีนะครับหน่วงเสียงสองฮิมนะบาบีตัวใบที่ริมฝีปากปิดปากให้สนิทก่อนออกเสียงบาบีกาฟตัวกาฟอยู่ที่โคนลิ้นพลกาอัมซากะอัมซาลงไปลำคอส่วนลึกซีนนะครับซอสซีนไซที่ช่องลิ้นหรือช่องปากตัวซีนมีลักษณะพิเศษก็คือเสียงคล้ายกับตั๊กแตนหรือจักจั่นซิมนะครับสระสองเจอกับมีมอิดกอมันกุนะอันนี้เข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัวยาวามินุน มีมมีมมีมนะครับมีมมีมนะครับนูนตาเจอกับมีมก็อิดกอมันกุนะเช่นเดียวกันมีมตัวมีมปิดปากให้ใส่ก่อนออกเสียงไอินยาไอนูนินตรงนี้เราก็เห็นสระตัวเดียวแต่ผมอ่านนูนนินพี่น้องก็สงสัยคือตรงนี้มันเป็นสระสองนะครับแล้ว เขาเปลี่ยนเป็นมีมแล้วเพราะว่านี่ตรงนี้สระสองมันไปเจอกับบาในอายะต่อไปเขาก็เลยว่าเปลี่ยนมาให้เป็นมีมเผื่อเราอ่านต่อแต่เราอ่านหยุดก็ให้มันตายก็คืออ่านได้3แบบ2 4 6แล้วมันอาริลิสุกูลตัวสุดท้ายเป็นสุกูล يطاف عليهم بكأس من معين บายาใบบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟารานุ่มนวลนะครับ บอดอลีฟบอตัวบอดกลางลิ้นแตะกลางปากทั้งหนาทั้งอ้วนนะครับบอดมีลักษณะพิเศษก็คือเสียงอืดนะครับนะงอยาว6ยาว5นะครับมัดวาจิบมุตตาซินฮัมซาอาสั้นๆลามซาลัดตัวลานปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนไม่ต้องพ่นลมนะครับลานซาสั้นๆนะครับตาลามติลนะครับสระสองเจอกับลามอิดากอมบิลากุนะอ่านให้เข้ากันไม่นองเสียงนะครับ ลามเชลิชนะครับ เชนชา <coughs> ตัวเชนมีลักษณะพิเศษก็คือตะฟัชชีนะครับกระจายลมชายาวสองรอรีตรงนี้รอบางนะครับบายาบีนุนอ่านพร้อมๆนะครับ بيضاء لذة للشاربين ลามอลิฟลายาสองฟายาฟียาสองฮาอลิฟฮายาสองนะครับเกรนหัวเงาตัวเกณฑ์ลำคอส่วนบนนะครับอักษรเสียงหนา นะครับอย่าไปเข้านะเงาเงา บนวามีสุกูลก่อนวาเป็นฟารานุ่มนวลนะครับลามวาลูสระสองเจอกับวาอิดากอมันกุนะไอเข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัวยาวามิมนุน วาวาสันสันลามอลิฟลายาสองฮามีมูมาใหญ่ลำคอส่วนลึก อินมีมตายเจอกับอินดิฮาชฟวีไอชัตตัวมีอินนูนอันนูนตายเจอกับฮาอิซฮาร์อาจเจนไม่หน่วงเสียงไม่กระดุกลิ้นฮาอาลีฟายาวสอง ยานูนยูนูนตายเจอกับไซอิกฟาส่วนตัวนูนจอตัวไซไซซาตัวไซปลายลิ้นสั่นนะครับ ไซมีลักษณะพิเศษก็คือเสียงคล้ายกับเสียงผึ้ง ฟาวฟูนูนอ่านพร้อมๆกันครับ لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون วาวสั้นๆนะครับตัววาจะฝีปากยิ้มปากเล่นหน้าของเราเสียงอินนูนอินตัวอินลำคอส่วนกลางนูนตาเจอกับดานอิกฟาส่วนตัวนูนจอตัวดัน ดานดาฮามิมฮูมาใหญ่ลำคอส่วนลึกมิมตาเจอกับกอบอิฮาชฟาวีอาชตัวมิม กอฟกอยาวสองซอสซีซอสซินไซอยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากตัวซอสนะครับตั้งอ้วนนะครับตั้งหนาแล้วก็ซอสนี่ก็คือคล้ายสัตว์ปีกก็คือคล้ายกับเสียงงานซีสั้นๆรอตรงนี้รอหนานะครับรอยาวสองเตตอทุ นะครับทุ ตอตัวตอปลายลิ้นแตะที่โคนฟันบนตั้งหนาตั้งอ้วนนะครับตอตรงนี้เป็นรอหนาเพราะรอมีสุกูลก่อนรอเป็นฟารา ฟาฟีตัวฟ้านะครับปลายฟันบนมากับฝีปากล่างอินยาอีนุนนุนนะครับอ่านพร้อมๆกัน وعندهم قاصرات الطرف عين กาฟกาสั้นๆฮัมซานูนอันบนนูนมีตัชดีดหน่วงเสียงวาญิบุนกุนะนูนนะสั้นๆฮานูนฮุนบนนูนมีตัชดีดหน่วงเสียงวาญิบุนกุนะนูนนะสั้นๆบายาใบบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟัตฮะนูนดอดมีมดมสระสองเจอกับมีมอิดกอมันกุนะอ่านเข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัวยาวามีนูมีมกัฟมัก นูนวานูนูนนูนอ่านพร้อมๆครับ كأنهن بيض مكنون ฟาฟาสั้นๆฮัมซะกอฟอักสะท้อนเบาก็ละสุรบาบาสั้นๆลามละสั้นๆบาอินบะตัวลำคอส่วนกลางบอดดูตัวดอดกลางลิ้นแตะกลางปากทั้งหนาทั้งอ้วนฮามิมฮุม อินอาสั้นๆนะครับลามลายาวสองบาอินบะตัวลำคอส่วนกลางบอดยาดีสระสองเจอกับยาอิดกอมันกุนะยายาสั้นๆตาตาสั้นๆซีนอลิฟซาตรงนี้ยาวห้านะมัดวาจิบมุตตะซินเพราะฮัมซะกับสอนเสียงยาวอยู่ในคำเดียวกันฮัมซะอา ลามวาลูนูนอ่านมารวมกันครับ فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون กอฟอลิฟกอยาวสองตัวกอฟอยู่ที่โคนลิ้นลามละสั้นๆกอฟอลิฟกอยาวห้ามัดวาจิบมุตตะซินฮัมซะอิสสั้นๆนะครับลามมีมลุมสระสองเจอกับมีมอิดกอมันกุนะอ่านเข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัว มีมนูนมินนูนตาเจอกับฮาอินฮาชัดเจนมีหน่วงเสียงฮามีมฮุมฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกฮัมซะนูนอินบนนูนมีตัชดีดหน่วงเสียงนูนยานียาวสองกัฟอลิฟกายาวสองนูนนะสั้นๆลามยาลียาวสองกอฟกอตัวกอฟอยู่ที่โคนลิ้นนะรอยารีนูนนูนอ่านพร้อมกันครับ قال قائل منهم إني كان لي قرين صدق الله العظيم.